กลางค่ำคืนฝนพรำ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนเหนือคฤหาสน์ที่เคยสว่างไสว บัดนี้กลายเป็นเพียงความเงียบงันและมืดมน มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพล นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงไม้เก่าในบ้านเล็กกลางชนบท ดวงตาเขาเบิกโพลงด้วยความว่างเปล่า ความทรงจำทุกอย่างหายไปสิ้น เขาไม่รู้ว่าเคยเป็นใคร ไม่รู้ว่ามีทรัพย์สินมหาศาล สิ่งเดียวที่มีอยู่คือความหนาวเหน็บในอก และความสับสนที่กัดกินหัวใจ หญิงสาวคนหนึ่งเข้ามา เธอคืออดีตภรรยาที่เขาเคยทอดทิ้ง แต่ในตอนนี้เธอกลับเป็นผู้ดูแลด้วยความอดทน สายตาของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลจากอดีต แต่ก็ยังสั่นไหวด้วยความห่วงใยที่เก็บซ่อน ทุกคืนเธอจะคอยห่มผ้า ทุกเช้าเธอจะทำอาหารอุ่นๆวางไว้ข้างเตียง เสียงช้อนกระทบถ้วยดังเบาๆ แต่สำหรับเขามันคือเสียงที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ลูกสาวตัวเล็กวัยสิบขวบ อัจฉริยะที่มีแววตาฉลาดเกินวัย เธอมองเห็นความจริงที่ผู้ใหญ่ทั้งสองแสร้งปิดบัง เธอรู้ว่าพ่อของเธอไม่ใช่เพียงคนจรไร้บ้าน แต่เป็นชายผู้เคยครองทุกอย่างบนโลกนี้ คืนหนึ่ง เสียงฝีเท้าลึกลับดังขึ้นนอกหน้าต่าง สายลมเย็นพัดกลิ่นคาวสนิมเหล็กเข้ามา เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงจนแทบระเบิด ดวงตาเริ่มพร่ามัว ความทรงจำบางส่วนแวบกลับมาเป็นภาพซ้อน เสียงปืน เสียงกรีดร้อง และใบหน้าของผู้หญิงที่เคยร้องไห้เพราะเขา เขาขยับมือสั่น เหงื่อไหลเย็นเฉียบลงข้างแก้ม หญิงสาวรีบคว้ามือเขาไว้แน่น บอกเพียงประโยคสั้นๆ อย่ากลัวฉันอยู่ตรงนี้ แต่ยิ่งเธอจับมือเขา ความรู้สึกผิดเก่าๆยิ่งแผ่ซ่านในอก เหมือนเขากำลังถูกบีบคั้นด้วยความทรงจำอันเลวร้าย และในเงามืดนอกบ้าน มีใครบางคนกำลังยืนมองพวกเขาอยู่เงียบๆ เงาร่างนั้นยืนนิ่งไม่ไหวติง เพียงแสงฟ้าแลบวาบทำให้เห็นประกายตาคมกริบวาบลอดม่านฝน ชายผู้ความจำพร่าเลือนหายใจติดขัด ร่างกายเย็นชืดเหมือนถูกกักขังในห้องมืดมิด เสียงบานประตูไม้เก่าแอดเอียดดังขึ้น หญิงสาวสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นรัว เธอรีบโอบกอดลูกสาวไว้ในอ้อมแขน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ฝีเท้าเหยียบพื้นดินชื้นแฉะทีละก้าว ช้าแต่หนักแน่น เหมือนกำลังนับวินาทีแห่งความตายให้พวกเขารอฟัง มหาเศรษฐีผู้หลงลืมความทรงจำ ยกมือขึ้นกุมขมับ ภาพอดีตผุดวาบทีละฉาก เสียงสัญญาลับ เงินจำนวนมหาศาล และคำสาบานว่าจะไม่ให้ใครช่วงชิง ลูกสาวตัวน้อยจับแขนเขาไว้แน่น เสียงเธอสั่นพร่าแต่แฝงด้วยความมั่นใจเกินวัย พ่ออย่ากลัวนะหนูจะช่วยพ่อเอง หญิงสาวมองลูกน้อยด้วยสายตาตกตะลึง ไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กน้อยถึงกล้าเผชิญความมืดมิดเช่นนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ความหวังเล็กๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นในหัวใจที่สั่นไหว เสียงเคาะประตูสามครั้งดังสนั่น ราวกับคำเตือนจากชะตากรรม บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก และเมื่อบานประตูเปิดออกช้าๆ สายตาทุกคู่ก็เบิกกว้าง เพราะผู้ที่ก้าวเข้ามา คือบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะปรากฏตัวในคืนนี้ ร่างสูงโปร่งในชุดสูทเปียกฝน ใบหน้าเคร่งขรึมที่เต็มไปด้วยบาดแผลจางๆ แสงฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นรอยยิ้มเย็นชา ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาพร้อมกับกระเป๋าหนังสีดำในมือ หญิงสาวกอดลูกแน่น เสียงหัวใจเธอดังชัดเจนในความเงียบ มหาเศรษฐีผู้สิ้นความทรงจำมองเขา ในดวงตาว่างเปล่ากลับสั่นไหวอย่างประหลาด เหมือนเคยพบกันมาก่อนในฝันร้าย ชายคนนั้นวางกระเป๋าลงบนโต๊ะไม้เก่า เสียงกระแทกดังจนทุกคนสะดุ้ง เขาค่อยๆเปิดฝาเผยเอกสารปึกหนา พร้อมรูปถ่ายที่ทำให้บรรยากาศยิ่งหนักอึ้ง ภาพชายหนุ่มยืนเคียงข้างหญิงสาวในชุดแต่งงาน ภาพเด็กหญิงกำลังยิ้มสดใส และภาพเงามืดของชายอีกคนที่ยืนอยู่ด้านหลัง ดวงตาแฝงไปด้วยความอาฆาต มหาเศรษฐีสั่นสะท้าน เลือดในกายราวกับไหลย้อนกลับ เสียงกรีดร้องในความทรงจำตีก้องกังวาน เขากุมอกตัวเองร่างกายร้อนวูบเหมือนถูกไฟเผา เด็กหญิงเงยหน้ามองผู้มาเยือน เอ่ยคำถามเสียงใสแต่เฉือนหัวใจ คุณเป็นใครทำไมถึงมีรูปพวกเรา ชายปริศนายกยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ เสียงของเขาแหบต่ำแทรกด้วยความเย็นเยียบ ฉันคือคนที่พ่อของเธอพยายามลืมตลอดชีวิต มหาเศรษฐีตัวสั่นเทิม สายตาพร่ามัวเล่ไปตามรูปถ่ายที่กระจายอยู่บนโต๊ะ เสียงหัวใจดังโครมครามในอก ลมหายใจขาดห้วงราวกับกำลังจมน้ำ หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่น เธอจำได้ทันทีว่าใบหน้าของชายแปลกหน้า คือคนที่เคยโผล่มาในข่าวเช้าเมื่อหลายปีก่อน เกี่ยวพันกับคดีลึกลับและการหายตัวของหุ้นส่วนใหญ่ เธอรีบก้าวไปยืนขวางหน้าลูกสาว เสียงสั่นแต่เด็ดขาด อย่าแตะต้องลูกของฉัน ชายปริศนาหัวเราะเบา เสียงหัวเราะก้องสะท้อนในบ้านไม้เก่าเหมือนใบมีดบาดหู เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว สายตาจับจ้องไปที่มหาเศรษฐีซึ่งนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง จะไม่ได้จริงๆหรือว่าฉันคือใคร เขาก้มตัวลงกระซิบชิดหู ฉันคือคนที่นายหักหลังและปล่อยให้ตายอย่างไร้ค่า ทันใดนั้น ภาพจำสุดท้ายก็พุ่งทะลักกลับเข้าสู่หัวของมหาเศรษฐี เสียงระเบิดกลางโกดัง เปลวไฟที่ลุกโหม และร่างชายคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ท่ามกลางซากปรักหักพัง เขาเบิกตากว้าง เหงื่อไหลเป็นสาย มือสั่นจนแทบคว้าหมอนไว้ไม่อยู่ ความจริงกำลังฟื้นขึ้นมาอย่างโหดร้าย และคนที่เขาปล่อยไว้ในกองเพลิง ก็กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขาในคืนนี้ เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้น ฟ้าผ่าดังกึกก้องสะเทือนผนังบ้าน หญิงสาวกอดลูกแน่นจนตัวสั่น แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสับสน มหาเศรษฐีตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากสั่นงันไม่อาจเอ่ยคำใด ภาพอดีตที่เขาพยายามหนีกำลังกลับมาทำร้ายเขาอย่างเลือดเย็น ชายปริศนาหยิบซองเอกสารออกมาจากกระเป๋า โยนลงบนเตียง เอกสารกระจายเต็มไปด้วยสัญญาและตราประทับ ทั้งหมดคือหลักฐานการทรยศที่ฝังลึกในอดีต นี่คือสิ่งที่นายทำ เสียงเขาแข็งกระด้างแฝงความเจ็บปวดปะปนโกรธแค้น นายใช้ฉันเป็นเครื่องมือ แล้วผลักฉันลงนรกเพียงลำพัง มหาเศรษฐีหลับตา น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่รู้ตัว ทุกคำพูดเหมือนคมมีดแทงลึกลงไปในจิตใจที่สั่นไหว เด็กหญิงตัวน้อยยืนเบิกตากว้าง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิดอก แต่เธอกลับยกมือขึ้น เอ่ยเสียงใสที่ทำให้ทุกคนเงียบลงในทันที พอเถอะ เสียงเธอชัดเจนและแน่วแน่เกินวัย หนูไม่สนว่าใครผิดหรือใครถูก หนูต้องการแค่ครอบครัวกลับมาเท่านั้น คำพูดนั้นดังก้องในความเงียบ ชายปริศนาหยุดก้าวชั่วขณะ แววตาโกรธเกรี้ยวเริ่มสั่นไหว และในดวงตาของเขาน้ำตาก็เอ่อคลออย่างไม่ทันรู้ตัว เปลวไฟจากตะเกียงเล็กส่องแสงริบหรี่ สะท้อนประกายในดวงตาที่เปียกชื้นของชายปริศนา เขาหันหน้าหนีเล็กน้อย เหมือนไม่ต้องการให้ใครเห็นความอ่อนแอนั้น หญิงสาวมองเหตุการณ์ด้วยหัวใจที่ปั่นป่วน เธอไม่เคยคาดคิดว่าในความเกลียดชัง ยังมีเศษเสี้ยวของความเจ็บปวดซ่อนอยู่ลึกภายใน มหาเศรษฐีค่อยๆเอื้อมมือสั่นเทา เสียงแตกพร่าเอ่ยออกมาอย่างยากลำบาก ฉันจำได้แล้ว สายตาของเขาสั่นไหว ภาพอดีตย้อนกลับมาอย่างชัดเจน คืนที่โกดังลุกเป็นไฟ เลือดที่เปรอะเปื้อนเสื้อผ้า และเสียงร้องเรียกความช่วยเหลือที่เขาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เขาก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงบนเอกสารเก่า หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้น ฉันผิด ฉันปล่อยนายไว้ในความตาย เด็กหญิงก้าวไปข้างหน้า มือเล็กของเธอยื่นไปแตะชายปริศนาเบาๆ แววตาไร้เดียงสาแต่มุ่งมั่น แต่เขาไม่ใช่คนเดิมแล้วนะคะ เสียงฝนยังคงตกหนัก บรรยากาศตึงเครียดราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน ชายปริศนามองเด็กน้อย หัวใจที่แข็งกระด้างเหมือนหิน เริ่มมีรอยร้าวปรากฏขึ้นทีละน้อย แต่ก่อนที่เขาจะตอบ เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัดจากความมืดนอกบ้าน กระจกหน้าต่างแตกกระจาย และทุกอย่างก็พลิกผันในพริบตา เสียงกระจกแตกดังสะท้อนก้องไปทั่วบ้านไม้ เศษแก้วปลิวกระจายเต็มพื้น หญิงสาวรีบโอบลูกสาวแนบอกล้มลงกับพื้นเพื่อปกป้อง มหาเศรษฐีสะดุ้งเฮือกเลือดสูบฉีดรุนแรงในอกจนแทบขาดใจ ชายปริศนาหันขวับไปทางหน้าต่าง แววตาคมดุดันเปลี่ยนจากความสั่นไหวเป็นความแข็งกร้าวทันที เขากระชากปืนพกออกจากในเสื้อสูท เสียงขึ้นลำไกปืนดัง แกรก ชัดเจนในความเงียบอึดอัด สายฝนสาดกระหน่ำเข้ามาทางหน้าต่าง ลมแรงพัดกลิ่นควันดินปืนแผ่เข้ามา ทุกคนหอบหายใจแรง เหมือนเวลาหยุดหมุนอยู่กับเสียงหัวใจของตัวเอง เงาร่างหนึ่งโผล่ขึ้นจากความมืดนอกบ้าน ไฟฟ้าแลบส่องให้เห็นชายติดหน้ากากดำ ถือปืนเล็งเข้ามาในห้องอย่างไม่ลังเล เด็กหญิงกรีดร้องเสียงใสสถาน น้ำตาเอ่อคลอแต่เธอกลับก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว เสียงสั่นเครือแต่เด็ดขาด หยุดนะ อย่าทำร้ายครอบครัวของหนู ชั่วขณะที่ทุกอย่างชะงักงัน มหาเศรษฐีความจำเสื่อมกลับรู้สึกถึงบางสิ่ง ความร้อนเผาแผ่ซ่าในอก ความทรงจำบางส่วนเริ่มประติดประต่อกันเอง และภาพสุดท้ายก่อนที่ปืนจะลั่นอีกครั้ง ก็คือรอยยิ้มของลูกสาวที่ยืนขวางกลางกระสุนแห่งความตาย เสียงปืนดังสนั่นอีกนัด ชั่ววินาทีนั้นทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่ง มหาเศรษฐีเบิกตากว้างร่างพุ่งออกไปโดยไม่ทันคิด เขาโอบกอดลูกสาวแน่น รับแรงกระสุนที่พุ่งตรงเข้ามาเต็มอก เลือดไหลอาบเสื้อขาวเก่า กลิ่นคาวโลหะตลับอวนในอากาศ หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง น้ำตาไหลพรากขณะดึงทั้งสองเข้ามาในอ้อมแขน ชายปริศนาที่เคยเปี่ยมด้วยความแค้น กลับตกตะลึงในภาพตรงหน้า มือที่ถือปืนสั่นระริก เขาไม่เคยคาดคิดว่าเหยื่อเก่าจะยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องใครสักคน เด็กหญิงสะอื้นฮัก เสียงร้องไห้ของเธอแทรกผ่านเสียงฝนที่โหมกระหน่ำ เธอกุมมือพ่อแน่นร่างเล็กสั่นสะท้าน พ่ออย่าหลับนะ พ่อสัญญากับหนูสิ มหาเศรษฐีหอบหายใจถี่ สายตาพร่ามัวแต่ยังคงมองลูกสาวด้วยความอ่อนโยน เสียงแตกพร่าของเขาเล็ดลอดออกมา พ่อจะไม่ทิ้งหนูอีกแล้ว และทันใดนั้นเอง ชายติดหน้ากากดำที่อยู่นอกบ้าน กลับชะงักไปหนึ่งจังหวะ ราวกับถูกถ้อยคำและภาพตรงหน้าทำให้ลังเล แต่ปลายกระบอกปืนยังคงยกขึ้น เล็งตรงเข้ามาอีกครั้งอย่างเด็ดเดี่ยว ฟ้าแลบสว่างวาบอีกครั้ง เงาปลายกระบอกปืนสะท้อนแสงวูบวาบ ทุกลมหายใจในห้องขังแน่นด้วยความตึงเครียด หญิงสาวกรีดร้อง อย่า พร้อมพุ่งเข้าปกป้อง เสียงปืนลั่นก้อง แต่กระสุนกลับไม่ถึงเป้าหมาย ชายปริศนาผู้ถือปืนพกกระโจนเข้าขวางไว้ทันที ประกายไฟพุ่งออกจากอกเขาเลือดไหลท่วมสูทเปียกฝน เขาทรุดลงกับพื้น ริมฝีปากเปื้อนเลือดยกยิ้มจางๆแววตาที่เคยเต็มไปด้วยความแค้น กลับส่องประกายอ่อนโยนแปลกประหลาด ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครตายเพราะความผิดพลาดของนายอีก เสียงเขาแผ่วเบาเหมือนลมราตรี สายตาสุดท้ายทอดมองไปยังเด็กหญิง เต็มไปด้วยความอบอุ่นเกินกว่าจะเป็นศัตรู เงาร่างติดหน้ากากดำด้านนอก เหมือนโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิม เขายกปืนอีกครั้งเตรียมเหนี่ยวไกโดยไร้ความลังเล สายฝนยังคงถาโถม และชั่วขณะนั้นเองเสียงไซเรนก็ดังว่าวขึ้นจากระยะไกล แสงไฟสีแดงวาบลอดม่านฝนเข้ามาใกล้ทุกที แสงไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบวาบกลางม่านฝน เสียงไซเรนดังก้องสะท้อนทั่วหุบเขา เงาร่างติดหน้ากากดำชะงักไปชั่ววินาที แต่ยังไม่ยอมลดปืนลง มหาเศรษฐีที่เลือดเปื้อนนอก กัดฟันพยายามยันร่างลุกขึ้น สายตาคมที่เคยพร่ามัวกลับชัดเจนอีกครั้ง ความทรงจำทั้งหมดหวนคืนในพริบตา เขามองตรงไปยังชายสวมหน้ากาก เสียงแตกพร่าแฝงความกร้าวแกร่ง ฉันจำได้แล้ว ว่านายเป็นใคร สายตาของหญิงสาวเบิกกว้าง เธอสัมผัสได้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่เพียงการระลึกชาติ แต่คือการท้าทาย และเป็นจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เด็กหญิงกอดแขนพ่อแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ริมฝีปากสั่นเอ่ยเสียงเบา พ่ออย่าแพ้เขา เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านนอก ตำรวจหลายคนกรูกันเข้ามาพร้อมไฟฉายสว่างจ้า แสงไฟจับตรงไปที่ชายสวมหน้ากาก บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าก่อนหน้า เขาชี้ปืนไปที่มหาเศรษฐีอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ครั้งนี้ไม่มีใครมาหยุดฉันได้ และในวินาทีที่เขาเหนี่ยวไกเสียงปืนจากทิศตรงข้ามก็ดังขึ้นพร้อมกัน กลบทุกเสียงฝนและไซเรนในค่ำคืนอันมืดมิด เสียงปืนสองนัดดังแทรกกันก้องสะท้อน แสงไฟแลบสว่างในความมืดฝน ร่างชายสวมหน้ากากสะดุดก้าวถอยหลัง เลือดกระเซ็นบนผนังไม้เก่า เขาทรุดฮวบลงพื้น ปืนหล่นกระแทกเสียงดังแหลม หน้ากากดำแตกกระจายเผยให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด แววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความสิ้นหวัง ตำรวจหลายคนรีบวิ่งเข้ามาล้อม แสงไฟฉายส่องทั่วห้องจนมองเห็นทุกสิ่งชัดเจน หญิงสาวยังคงกอดลูกแน่น หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา มหาเศรษฐีที่บาดเจ็บทรุดลงนั่งข้างเตียง เลือดซึมไหลไม่หยุด แต่สายตาของเขามีได้จับที่ตัวเอง หากจ้องไปยังชายที่ล้มอยู่แทน นาย เสียงเขาแผ่วพร่า เต็มไปด้วยทั้งความสำนึกและความเจ็บปวด ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอหน้าอีก ชายที่ถูกยิงหัวเราะเสียงแห้ง ริมฝีปากเปื้อนเลือด เพราะนายฉันถึงเหลือสภาพแบบนี้ หญิงสาวน้ำตาไหลริน เธอเฝ้ามองทั้งคู่ด้วยความสับสนระคนเจ็บปวด และในขณะนั้นเอง เด็กหญิงค่อยๆเดินไปยืนกลางระหว่างสองร่าง เธอหันไปมองพ่อแล้วมองชายที่กำลังจะสิ้นใจ แววตาของเธอเด็ดเดี่ยวเกินกว่าวัย หนูจะไม่ยอมให้ความแค้นทำลายครอบครัวนี้อีก เสียงเล็กของเธอดังก้องในความเงียบ จนแม้แต่ตำรวจที่ยืนอยู่ก็หยุดเคลื่อนไหว บรรยากาศในห้องเงียบงันจนได้ยินเสียงฝนหยดกระทบพื้น ทุกสายตาหันไปมองเด็กหญิงที่ยืนอยู่กลางห้อง แววตาเล็กแต่หนักแน่นราวกับถือชะตาของทุกชีวิตในค่ำคืนนี้ มหาเศรษฐีหอบหายใจแรง เลือดยังไหลซึมจากบาดแผล แต่เมื่อมองลูกสาวเขากลับรู้สึกถึงพลังบางอย่าง พลังที่ทำให้เขาไม่อาจล้มลงในเวลานี้ ชายที่ถูกยิงหัวเราะแผ่วๆ น้ำเสียงเจือทั้งความเจ็บปวดและประชดประชัน เด็กน้อยเธอไม่รู้หรอกว่าพ่อของเธอทำอะไรไว้บ้าง เด็กหญิงก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ เธอสั่นแต่ยังฝืนยกคางขึ้น หนูไม่สนว่าเขาเคยทำอะไรหนูเห็นแค่ว่าเขาเป็นพ่อของหนู คำพูดนั้นเหมือนมีดคมตัดผ่านความเงียบ หญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องหลังน้ำตาเอ่อคลอทันที เธอเห็นความจริงบางอย่าง ว่าความรักของเด็กน้อยกำลังทำลายกำแพงความแค้นที่สั่งสมมานาน ชายปริศนาที่นอนจมกองเลือด ดวงตาที่แข็งกระด้างค่อยๆสั่นไหว เขากัดฟันพยายามจะยกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่แขนกลับอ่อนแรงตกลงพื้น ตำรวจกรูเข้ามาควบคุมสถานการณ์ เสียงวิทยุดังแทรกกับเสียงฝน แต่สำหรับคนในบ้านเล็กหลังนี้ โลกภายนอกเหมือนถูกตัดขาดไปแล้ว มหาเศรษฐีเอื้อมมือไปกุมมือลูกสาวแน่น เสียงแตกพร่าเอ่ยด้วยแรงเฮือกสุดท้าย หนูทำให้พ่อ ได้รู้ว่าความหมายของการมีชีวิตคืออะไร และในวินาทีเดียวกัน ชายปริศนาหลับตาลงช้าๆ รอยยิ้มจางๆปรากฏบนริมฝีปากเปื้อนเลือด เหมือนเขายอมปล่อยวางบางสิ่งที่เก็บไว้ทั้งชีวิต เสียงฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงหยดน้ำไหลตามชายคาไม้เก่า กลิ่นดินเปียกคละคลุ้งไปทั่ว บรรยากาศหนักอึ้งในห้องค่อยๆคลายลง เหลือเพียงความเงียบที่กดทับทุกหัวใจ มหาเศรษฐีนั่งหอบหายใจ เลือดอุ่นยังคงซึมจากอก หญิงสาวรีบฉีกผ้าพันรอบบาดแผล มือเธอสั่นแต่ยังพยายามมั่นคง คุณต้องอยู่ต่อเพื่อเธอ เสียงสั่นสะท้านแต่เด็ดขาด เด็กหญิงซบหน้าลงที่อกของพ่อ เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาเป็นจังหวะ พ่ออย่าทิ้งหนูนะหนูสัญญาว่าจะเก่งจะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง มหาเศรษฐีลูบผมลูกสาว แม้แรงจะน้อยแต่แววตาเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง ความทรงจำเลวร้ายในอดีตยังคงอยู่ แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือครอบครัวที่เขาเคยทำหล่นหาย ตำรวจสองนายรีบเข้ามาพยุงชายปริศนาที่จมกองเลือด เขายังไม่สิ้นใจแต่ลมหายใจแผ่วเบา แววตาเหลือบมองเด็กหญิงเป็นครั้งสุดท้าย ประกายความแค้นที่เคยคุกรุ่นถูกแทนที่ด้วยความว่างเปล่า หญิงสาวมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกซับซ้อน ทั้งโล่งใจทั้งปวดร้าว เธอรู้ดีว่าคืนนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของทุกคน และไม่มีทางย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก เสียงไซเรนยังคงดังห่างออกไป แสงไฟกระพริบลอดม่านฝนที่กำลังซาลง ในค่ำคืนอันมืดมน เรื่องราวของความรักความผิดพลาดและการให้อภัย ได้ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในหัวใจของทุกคนอย่างไม่มีวันลบเลือน ท้องฟ้ายามราตรีเริ่มสว่างทีละน้อย แสงเงินแสงทองสาดลอดผ่านก้อนเมฆที่เพิ่งปล่อยฝน ไก่ขันรับรุ่งอรุณแรกหลังค่ำคืนแห่งความโกลาหล มหาเศรษฐีถูกนำขึ้นรถพยาบาล เสียงสัญญาณดังแผ่วไกลออกไปทีละน้อย มือของเขายังกุมมือเล็กแน่นไม่ยอมปล่อย เด็กหญิงนั่งข้างเตียงในรถน้ำตายังคงคลอ แต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง หญิงสาวยืนอยู่ตรงประตูบ้านไม้ เสื้อผ้าเปียกชื้นทั้งตัว เธอมองตามรถพยาบาลที่เคลื่อนไปช้าๆ หัวใจสั่นไหวระหว่างความรักที่ไม่เคยหาย กับความเจ็บปวดจากอดีตที่ยังฝังแน่น ตำรวจนำชายปริศนาที่บาดเจ็บสาหัสออกไปอีกทาง เสียงโซ่ตรวนคล้องข้อมือดังแผ่วๆ ใบหน้าเขาซีดเซียวแต่ยังแฝงรอยยิ้มประหลาด ดวงตาสุดท้ายที่ทอดมองกลับมาทางครอบครัวเล็กๆ เต็มไปด้วยความว่างเปล่าปนเศร้า ราวกับได้ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างเงียบงัน สายลมเช้าเย็นเอื่อยพัดกลิ่นดินเปียก หญิงสาวยกมือกระดอกตัวเองแน่น เธอรู้ว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่เพิ่งจะจบ แต่บทใหม่ของชีวิตเพิ่งจะเริ่มขึ้น และในหัวใจของเธอมีคำถามเดียวก้องอยู่ หากความรักครั้งเก่ากลับมาอีกครั้ง เธอจะยอมเปิดประตูหัวใจหรือปล่อยให้มันปิดตายตลอดไป สายลมเช้าพัดใบไม้สั่นไหว เสียงนกร้องขับกล่อมทุ่งนาเขียวชอุ่มที่ทอดยาวสุดสายตา บรรยากาศต่างจากค่ำคืนที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิง แต่ในหัวใจของทุกคนยังเต็มไปด้วยร่องรอยไม่อาจลบเลือน ที่โรงพยาบาล มหาเศรษฐีนอนอยู่บนเตียงสีขาวสะอาด ท่ามกลางกลิ่นยาผสมกลิ่นแอลกอฮอล์ เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเป็นจังหวะ บอกว่าชีวิตยังคงพยายามยืนหยัด เด็กหญิงนั่งข้างเตียงกุมมือพ่อไว้ไม่ปล่อย แววตาเธอเหนื่อยล้าแต่ยังทอประกายมุ่งมั่น พ่อหนูจะไม่ปล่อยให้ใครพรากเราไปอีกแล้ว หญิงสาวยืนเงียบอยู่ตรงมุมห้อง สายตาจับจ้องภาพพ่อลูกด้วยความรู้สึกซับซ้อน หัวใจเธอเต้นแรงทั้งโกรธทั้งรักทั้งหวั่นไหว แต่ลึกๆก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความผูกพันเก่ายังคงไม่เคยจางหาย เสียงประตูห้องคนที่เปิดออก ตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามาช้า หาหะ ใบหน้าเคร่งเครียดถือแฟ้มหนาในมือ เขาวางมันลงบนโต๊ะข้างเตียง เสียงทุ้มต่ำกล่าวอย่างหนักแน่น คุณต้องรับผิดชอบอดีตที่คุณเคยทำไว้ ไม่มีใครลบมันได้แม้ความจำจะหายไปชั่วขณะ บรรยากาศพลันเงียบกริบ หญิงสาวตัวแข็งทื่อ เด็กหญิงหันขวับไปมองตำรวจด้วยแววตาสั่นไหว ขณะที่มหาเศรษฐีค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและการยอมรับ เขาเอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่น ครั้งนี้ฉันจะไม่หนีอีกต่อไป หลายวันผ่านไปหลังเหตุการณ์ค่ำคืนนั้น บ้านไม้เล็กที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมน กลับถูกแทนที่ด้วยแสงแดดอุ่นยามเช้า เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังว่าไปทั่วสนามหญ้า มหาเศรษฐีที่รอดชีวิตจากบาดแผล นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าใต้ต้นมะม่วง แม้ยังพันผ้าที่อกแต่ใบหน้ากลับสงบ ดวงตาเขามีแววอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน หญิงสาวเดินมาวางถ้วยน้ำชาไว้ข้างๆ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความลังเล แต่เมื่อเขาเอ่ยคำเพียงสั้นๆ ขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้ง หัวใจที่แข็งกร้าวมานานก็เริ่มคลายลง เด็กหญิงวิ่งมากอดทั้งสองไว้พร้อมรอยยิ้ม แววตาเธอสดใสไร้เดียงสา เหมือนเป็นสะพานเชื่อมความรักที่เคยขาดสะบั้น ให้กลับมามีความหมายอีกครั้ง แม้อดีตจะเต็มไปด้วยรอยแผลและความผิดพลาด แม้เงาของความแค้นยังคงหลงเหลืออยู่ไกลๆ แต่ในเวลานี้ สิ่งที่พวกเขามีคือครอบครัวที่เริ่มต้นใหม่ ด้วยความเข้าใจความให้อภัยและความรักที่แท้จริง เสียงลมเช้าแผ่วเบาพัดผ่าน ท้องฟ้าสีทองส่องสว่างเหนือบ้านเล็กกลางทุ่ง เรื่องราวที่เต็มไปด้วยบาดแผลและการต่อสู้ ได้ปิดฉากลงด้วยความหวังครั้งใหม่ และสำหรับมหาเศรษฐีผู้เคยหลงทาง สิ่งมีค่าที่สุดไม่ใช่ทรัพย์สินใดๆ แต่คือการได้กลับมาโอบกอดครอบครัว ในวันที่เขาเลือกจะเป็นเพียงพ่อคนหนึ่งอย่างแท้จริง